สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้วัน Christmas แบบเต็มตัวเลยนั้นเพื่อนก็สุขสันต์วัน Christmas อีกครั้งกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ หลายคนน่าจะอยู่บ้านพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ยังไงฝากสวัสดีสมาชิกในครอบครัวทุกคนทุกท่านเลย แล้วก็ใครที่ช่วงนี้มีงานปาร์ตี้กับบริษัทนะครับ มีจัดฉลองกับเพื่อนบ้านกับญาติพี่น้อง เอ่อเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ ยังไงฝากด้วยนั้นเพื่อน เมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับนะครับ บางทีง่วงอันตรายกว่าเมาอีกนั้นเพื่อน ยังไงระวังกันนิดนึงนะครับ เอ่อมาดู Bitcoin ช่วง Christmas Eve ในทุกปีกันนะครับ หรือราคาของ Bitcoin นะครับ เอ่อตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะ ปี สองพันสิบสาม Bitcoin อยู่ที่ หกร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ สองพันสิบสี่ ร่วงลงมานะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ สองพันสิบห้า ดีดตัวขึ้นมานิดนึง สี่ร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ สองพันสิบหก แปดร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ และ สองพันสิบเจ็ด นี่ดีดตัวขึ้นมาเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสอง ดอลลาร์ สองพันสิบแปด เป็นช่วงที่ผมปวดหัวบ่อยที่สุดนะครับ ช่วงนั้น Christmas ราคา Bitcoin อยู่ที่ สี่พันยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สองพันสิบเก้า นะฮะ หายใจได้ขึ้นมาหน่อยนะครับ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ สองพันยี่สิบ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่เราจะไม่มีวันลืมนะครับ ดีดตัวขึ้นมาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ก็อีกปีที่คงจะลืมยากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นสัจธรรมนั้นเพื่อน มีขึ้นมีลงนะครับ มีฟัดก็ต้องมีกาวนะ อดทนไปด้วยกัน มาดูทวีตอวยพร Christmas ของพี่ตี๋ซีซีกับทุกคนนะครับ แกทวีตประมาณนี้ แกบอกว่า ผมขอพักผ่อนหน่อย ผมขี้เกียจที่จะมาอวยพรสุขสันต์วัน Christmas กับทุกคนเป็นรายบุคคล เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ได้คำอวยพรจากผมเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนิทกันแล้วนะ มันหมายความว่าผมขี้เกียจเองนะ ผมผิดเอง สุขสันต์วัน Christmas และแกก็บอกว่า เอ่อ มีอีกทวีตหนึ่งนะ แกบอกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้กลับมาเล่นสโนว์บอร์ดอีกครั้ง หลังผมดีขึ้นแล้ว สุขภาพคนเรา เอ่อ สำคัญเหมือนความมั่งคั่งนะครับ สุขภาพคือความมั่งคั่ง ขอให้ทุกคนปลอดภัยและสุขสันต์วัน Christmas นะครับ ตรงนี้ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ตีแกหลังเจ็บนะครับ ก็อย่างที่แกเขียนนั้นเพื่อน สุขภาพคนเราคือความมั่งคั่ง เอ่อ ทุก การปิดวิดีโอในช่องนี้ผมพูดตลอด ขอให้ทุกคน เอ่อโชคดีนะครับ การ์ดอย่าตกในเรื่องสุขภาพ และก็การลงทุนนะครับ หรือสุขภาพและการเงิน เพราะในชีวิตคนเราต้องการ สาม อย่าง สุขภาพ การเงิน ความรักนะครับ ถ้าคุณมี สาม อย่างมีครบ แต่ถ้าคุณมีสุขภาพและมีเงินเนี่ย อย่างที่สามเนี่ย ชิวๆเลยนั่งรอเลยนะครับ ก็การ์ดอย่าตกนั้นเพื่อน เมื่อสองวันก่อนป๋าชาวฮอสกินสันนะครับ แกทวีตบอกว่า อย่างน้อยธุรกิจซอสพริก ผมก็ไปได้สวย หรือซอสพริกของแกเนี่ยธุรกิจซอสพริกของแก ซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าป๋าชาวทำซอสพริกด้วยนะครับ นี่นะแกบอกว่า at least my hot sauce business is doing well นะครับ แถม สองวันก่อนมีคนลงภาพช็อกโกแลต ของป๋าชาวที่โคโลราโดนะครับ มีหลายรสนะครับ มีทั้ง uh, salty sweet cashew bar นะครับ มี triple nut bar มี uh, salty sweet hazelnut bar นะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมเพิ่งรู้เลยนะครับ ว่าป๋าชาวทำทั้งไม่รู้ภาพจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าแกเป็นคนโพสต์เนี่ย แล้วมันก็มีฉลากอะไรอย่างดีเลยนะครับ ก็ทั้ง ช็อกโกแลตแล้วก็hot sauce นะครับ ก็เรามาถึงจุดนี้แล้วนั่นเพื่อนปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ Exchange อันดับ สอง ของโลก ก็ ประกาศเข้าสู่ภาวะล้มละลาย FTX นะครับแซมแบงก์แมนฟรี เข้าคุกเข้าตารางเมื่อวานเพิ่งประกันตัวมา โอปาโดคอนก็หนีตำรวจสากลหัวซุกหัวซุนนะครับ จากที่ลูน่าเคยอยู่หลักเป็นร้อยดอลลาร์ แล้วทุกวันนี้ป๋าชาวของเราก็ขายซอสพริก ขายช็อกโกแลตนั้นเพื่อน <laughs> ก็ ขำๆ ชิวๆกันไปนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่าน นายิบบูกิลี่ของเรานะเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศเชิญชวนชาวเอลซัลวาดอร์ มาดูท่านไลฟ์สดเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะครับ และท่านก็บอก เอเป็นภาษา Spanish บอกว่า Feliz Navidad นะครับ Feliz Navidad คือสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสกับท่านประธานาธิบดีนายิบกับครอบครัวด้วยนะครับ ลูกสาวน่ารักภรรยาก็สวยงามเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านประธานกลตแกรี่เกนสเลอร์ของเรานะ ท่านก็ออกมาอวยพร บอกว่า ขอให้ทุกคนปลอดภัย และขอให้ทุกคนมีความสุขในการฉลองคริสต์มาสกับคนที่คุณรักนะครับ ก็ตามสไตล์ประธานกลตสหรัฐอเมริกานะ ท่านเป็นห่วงทุกคน โดยเฉพาะคนที่ถือเหรียญ altcoins นะครับ เพราะว่ามันเป็น security ก็วันนี้ก็มาชิลๆขำๆกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ หลายคนหลายท่าน ที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะ หลายคนในช่องนี้เนี่ยดูจากต่างประเทศ ไม่ได้กลับเมืองไทยไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวเนี่ยนะเข้าใจความรู้สึกถึงการห่างบ้านห่างเมืองนะครับ ยังไงส่งกำลังใจไปให้พี่น้องคนไทยทุกคนทั่วโลกเลยนะครับ อะไรที่มันไม่ดีในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอให้มันผ่านไปนะครับ ต่อไปนี้เราจะมีแต่ พลังบวกมีแต่ positive energy เข้ามาในชีวิตเรานะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอให้โชคดีวิ่งตามหาทุกคนสำคัญที่สุดขอให้ทุกคนปลอดภัยในช่วง Christmas นี้นะครับเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย ระวังกันนิดนึงนั้นเพื่อนบางทีเราไม่เมาเราไม่ง่วงไอ้คันอื่นมันเมาหรือมันง่วงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา เกิดอันตรายได้เผลอไม่ได้นะครับต้องมีสติตลอดวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม